สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ในชั่วโมงที่แล้วนะครับ เราเรียนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวัตถุเมื่อออกแรงกระทำโดยการบีบนะครับ โดยการบีบไปแล้ว วันนี้นะครับก็จะเป็นการบิดและการถูกกระแทกนะครับ ซึ่งการออกแรงการบิดและการถูกกระแทกนั้นนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงของวัตถุอย่างไรนะครับ โดยการออกแรงเช่นนี้ เรามาเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันนะครับ การบิดครับนักเรียน การบิดก็คือการใช้มือของเราทั้งสองข้างครับ จับที่วัตถุนะครับ อย่างเช่นผ้านะครับ จับผ้าที่เปียกน้ำหลังจากนั้นครับ เราก็ออกแรงนะครับ ออกแรงหมุนมือทั้งสองข้าง ไปในทิศทางตรงกันข้ามครับ หรือหมุนเป็นเกลียวนะครับ ก็จะทำให้วัตถุนั้นนะครับ อย่างเช่นผ้าที่เปียกน้ำก็จะทำให้ผ้าแห้งนะครับ หรือน้ำในผ้าเนี่ยออกมากนะครับทำให้ ผ้าจากเปียกๆก็จะเป็นผ้าหมาดๆนะครับ เขาเรียกว่าการออกแรงบิดผ้านะครับ หรือบางครั้งนะครับจะเป็นการออกแรงเปิดปิดฝาขวดครับ สังเกตไหมว่าเวลาเราบิดนะครับ มือข้างหนึ่งจะบิดไปอีกฝั่งหนึ่งและมืออีกข้างหนึ่งก็จะจับแล้วก็หมุนไปอีก ฝั่งตรงข้ามกันเสมอ นะครับ การบิดก็คือการออกแรงนะครับ ทั้งสองมือโดยออกแรงนะครับ ไปทิศทางตรงกันข้ามเสมอนะครับนักเรียน อันนี้คือหลักของการบิด เป็นการเปลี่ยนแปลงวัตถุนะครับ เมื่อออกแรงกระทำ ต่อมาครับ การเปลี่ยนแปลงของวัตถุเมื่อออกแรงกระทำโดยการกระแทกหรือการทุบครับ เป็นการใช้สิ่งของตีลงบนวัตถุ เช่นนะครับ วัตถุบางประเภทนะครับ เมื่อถูกกระแทกจะแตกหักได้ง่าย เช่นอะไรครับนักเรียน เช่นแก้ว เช่นกระจกนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติ เราลองเอาค้อนนะครับ คุณครูแนะนำว่าไม่ให้นักเรียนทำตาม นะครับ แต่ยกตัวอย่างมาให้เราเห็นภาพไปเฉยว่า ค้อนนะครับ ค้อนที่เราใช้ตีตะปูนะครับเราลองไปทุบกระจกนักเรียนที่ว่ากระจกแตกไหมครับ แตกแน่นอน ไปทุบแก้วแตกไหมครับ แตกแน่นอนครับ เพราะกระจกกับแก้วนะครับ เป็นวัตถุที่แตกหักได้ง่ายนั่นเอง ต่อมาครับ วัตถุบางประเภทเมื่อถูกกระแทกจะมีรูปร่างเปลี่ยนไปจากเดิม เช่นเหล็กครับ เหล็กที่เป็นเส้นนะครับนำมาตีนะครับนำมาทุบหรือนำมากระแทก เหล็กนั้นก็จะกลายเป็นมีด เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับ ไปจากเดิมนั่นเองนะครับ อันนี้คือลักษณะการออกแรงโดยการกระแทก ไม่ว่าจะเป็นการทุบกระจกนะครับ การตีเหล็ก การทุบเหล็กนะครับ อันนี้คือเรื่องของการออกแรง ซึ่งวัตถุนั้นๆนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป วันนี้นะครับในเรื่องของงานคุณครูก็ให้นักเรียนนะครับ สรุปการเปลี่ยนแปลงของวัตถุเมื่อออกแรงบิดและการกระแทกครับ พร้อมตกแต่งให้สวยงาม อย่างเช่นตัวอย่างที่ครูพูดมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือคำตอบนักเรียนก็ลองอ่านนะครับ แล้วก็ทำคำตอบลงมาให้ถูกต้องที่สุด เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะครับ วันนี้ครูก็ขอสวัสดีครับ